เอิงเออเอิงเออชะเอิงเออชะเอิงเอย เฮ เอาเฮ ว่าเพลงเกี่ยวข้าวเก่าแก่ร้อง
แม่ชื่ออารมณ์บุญเสริม อายุ 80 ปี อยู่ ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง หมู่ที่ 1 นะ ตอนแรกเลยพ.ศ. 22 อ่ะ พระราชินีท่านเสด็จมา ที่เนี่ยน้ำแบบคลองส่งพังอ่ะ ท่านก็มาดูก็มาให้ทำตุ๊กตา แล้วก็ ท่านมาพักแรมอยู่ที่บางปะอินน่ะวังบางปะอินน่ะ พ่อก็ไปร้องเพลงเรือถวาย พระเทพมาก็ร้องเรื่อย แต่งร้องเรื่อยเลยพอพระเทพเสด็จมา แล้ว อีกคำหนึ่งก็ร้องว่า เห็นพระเทพเสด็จมาคิดถึงพระราชินีแต่นี้2 วันพระราชินีมาเลย เขาบอกถ้ามาหาความสนุกท่านบอกว่ามาหาความสนุกต้องมาที่วัดท่า พอ พ.ศ. 23อ่ะ เขาก็เป็นผู้ใหญ่บ้านรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน เขาก็แต่งเป็นเรื่องเลยคนนี้เพลงเรือก็เป็นเรื่องเลย มีเกี้ยวพาราสีกันเป็นเรื่องไปเลย แล้วก็เพลงเกี่ยวข้าวก็แต่งนาตาเพชรเป็นเรื่องไป อันนี้ก็โหคนมากันเยอะนักเรียนเดี๋ยวก็โรงเรียนเด็กนู้นมานี่เด็กนี้มากันถ้าวันเสาร์อาทิตย์ต้องมาทุกครั้งเลยพ.ศ. 26อ่ะ พระเทพรับสั่งว่าถ่ายทอดกันไว้หรือเปล่า ก็เลยเปิดอบรมที่โรงสีเทพประธานอ่ะ พอพระเทพมาทอดกฐิน พอมาทอดกฐินก็ ร้องถวายเลยเวลาเขาจะไปร้องถ้าใครมาหาไปแต่ก็ไม่ได้เอาตังค์เขาหรอกนะแล้วแต่เขาจะให้ฉันก็อยากให้มีเรื่อย <laughs> อยากให้มีอยู่ให้เรื่อยไปให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยสืบทอดไปนะดีใจนะ
ผมนะครับชื่อนายมนกฤษธรรมปิยศิลป์นะครับหรือว่าชื่อว่าแอมนะครับเป็นคนพื้นเพนะครับอยู่ที่ตำบลบางเสด็จแห่งนี้นะครับครับในส่วนของความภูมิใจนะครับที่ได้มาสืบสานในส่วนของเพลงพื้นบ้านบางเสด็จนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างแรกนะครับที่ภูมิใจก็คือเราได้สืบทอดและรักษามรดกของปู่ย่าตายายนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยเริ่มที่จะไม่ได้ให้ความสนใจมากเท่าไหร่แล้วก็ใกล้จะเลือนหายไปจากชุมชนนะครับและเราเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้สานในส่วนของตรงนี้ต่อจากครูบาอาจารย์ทำให้เพลงพื้นบ้านเนี่ยยังคงอยู่ในตำบลบางเสด็จแล้วก็ยังได้สืบทอดต่อนะครับอนุรักษ์แล้วก็สืบสานต่อไปอีก และอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับในส่วนของเพลงพื้นบ้านบางเสด็จนี้นะครับเป็นเพลงที่กรมสมเด็จพระเทพนะครับทรงให้ความสนใจแล้วก็เคยตรัสว่าให้สืบสานรักษาไว้ไม่ให้หายไปจากชุมชนนะครับซึ่งกลุ่มของผมนะครับในตัวของผมเองเนี่ยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้สืบสานต่อไม่ได้หายไปจากชุมชนนะครับก็เลยภูมิใจในส่วนนี้ว่าเราได้สนองในส่วนของพระราชดำรัสของพระองค์ได้สำเร็จแล้วก็ยังทำให้เพลงพื้นบ้านในชุมชนของเราเนี่ยยังไม่เลือนหายไปยังสามารถสืบต่อได้อีกหลายรุ่นครับ
วัฒนธรรมของมาสืบมาสนใจอย่างเงี้ยดีมากเลยเพราะมันเก่าแก่เลยนะเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรือเนี่ย ตอนนี้วัฒนธรรมมาเนี่ยก็ดีใจมากเลยให้เขามาปรับปรุง มาฟื้นฟูนะประเพณี
น้องๆนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจในเพลงพื้นบ้านนะครับจะบอกว่า เมื่อเข้ามาศึกษาแล้วนะครับมันไม่ใช่เพลงที่ล้าหลังนะครับหรือว่า มันเป็นเพลงที่น่าเบื่อนะครับถ้าเราลองเข้ามาศึกษาจริงเนี่ยมันเป็นเพลงที่สนุกนะครับแล้วก็มีวิธีการเล่นที่หลากหลายมากมายมันไม่ยากขอแค่น้องลองเปิดใจเข้ามาเรียนรู้เรามีทั้ง เพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวลำโทนต่างๆเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้เล่นแบบล้าหลังเหมือนเรามีการปรับปรุงให้กับเข้ากับยุคสมัยนะครับมีการร้องเนื้อที่มีทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับมีการเอาเหตุการณ์ปัจจุบันอะไรมาผสมแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะครับมีความสนใจนะครับเพลงพื้นบ้านบางเสด็จยินดีต้อนรับแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับให้น้องๆได้ตลอดนะครับสามารถทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับเฟซยุวศิลปินสืบศิลป์เพลงพื้นบ้านบางเสด็จนะครับหรือว่าจะติดต่อเข้ามาโดยตรงนะครับทางพี่หรือว่าทาง ผู้ใหญ่ในชุมชนก็ได้นะครับพวกเราพร้อมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่สนใจครับ
ใจ เลยปล่อยปละวัฒนธรรมเลยปล่อยปละวัฒนธรรมมันแสนจะช้ำใจเอ่ย